หรืออะไรยังไงเนาะนะครับอันนั้นคือส่วนส่วนการเมืองเนาะ
อืม ครับ
ชีวิตปากท้องอย่างพ่อค้าแม่ขายหรือประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะครับมันต้องดูแลตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปหวังหวังหวังเรื่องเรื่องเรื่องการเมืองการอะไรเนาะ อ่ะคุณกิฟเดอร์ใส่ถุงหกสิบบาทค่ะทำเลยโอเคนะครับ คุณกิฟอยากได้อะไรเพิ่มดูนะเอาคุณพ่อเลยนะครับ สวัสดีค่ะใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะ เวลาถึงคิวพ่อค้าแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว ใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะคะสวัสดีค่ะ ส้มตำไก่ทอดนะคะกุ้งสดๆหอยสดๆปูสดๆค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนางพยาบาลนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตำป่าอีกแล้ว <laughs> เบื่อหรือยังเมนูนี้
อืม
อ่าตำป่ายอดฮิตเลย
Signature ตำป่ายอดฮิต
ต้องเพิ่มเมนู
ใช่ ทุกคนต้องกิน
เพราะว่าตำป่ามันมีหลายหลายอย่างไง
ใช่หลายอย่าง
ตำฤาษีตำฤาษี
แล้วแบบ มันตอบโจทย์คำว่าป่าป่าดงดิบป่าหิมพานต์ <laughs> ดงดิบหมายถึงอยู่ข้างล่าง
อืม
<laughs> มันเยอะ สีเขียวเนี่ยนะครับสีเขียวจะเยอะดังนั้นคือมะเขือถ้าเขียวไปเลยใต้จบเลย ต้องมีแดงๆปลาร้าแดงโชคดีที่ปลาร้าแดงนะ เนี่ย เอฟ ซี จะเอาตำแค่ไหนอ่ะตำจนเละอย่างเงี้ยหรอ บางคนเขาก็ไม่ชอบ <laughs> ดังนั้นคือส้มตำก็ตำตำไปด้วยยำไปด้วย ลวกสุกโอเคบอกเป็นลวกดีกว่านะ คำว่าสดกับคำว่าสุกสดอีกแล้ว <laughs> มันเส้นใต้บางๆนะขอเป็นกุ้งลวกปูม้าลวกอย่างเงี้ยนะ อันนี้ของคุณกิ๊ฟนะ
วันนี้เป็นเอาเอาอย่างไงไม่รู้เนาะ
ร้อนมากร้อนจริงๆ
เออ
แต่เมื่อวานนี้ก็เย็นเย็นสบาย
เย็นยี่สิบสี่องศาวัน
ดึกๆมาอวตารมาป่วนพ่อค้าโมโหใน
เหรอ
ในไลฟ์สดนะไม่รู้ว่าแคปลงลงหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรพ่อค้าขอพักสงบสติอารมณ์
อืม ตอนไหนตอนกี่ทุ่ม
ไว้ตอนตีหนึ่งเที่ยงคืน
อ๋อตีหนึ่ง
เจอเจอทุกคนอ่ะ
นี่แหละ มันคืออะไรอากาศดีด้วยอันนั้นอันนี้ตอนเช้าด้วยแต่งหน้าด้วยคืออะไรก่อน
<laughs> ผมก็เจอเมื่อเช้านี้
อ่า
มันก็เลยโอเค อยู่กับ อวตารนั่นแหละอยู่กับความสงบ อย่าเข้ามาป่วนนะโอเค
อืม
ขอทำงานก่อนนะ <laughs> ไม่อยากอารมณ์เสีย โชคดีที่ไม่มีใครไงถ้าเป็นแบบนี้อารมณ์เสียไม่ได้ <laughs> ภาพออก ลำพังทำงานเหนื่อยแล้วเนาะมันเหนื่อยใจงุบงิบงุบงิบ
ครับ
แต่ภาพเมื่อวานนี้ออกไปสวยนะแล้วเสื้อคงเสื้อผ้าคนชอบเลย
ใช่ใช่
ใช่
นะ เนี่ยพยายามปรับนะนะครับจริงๆพ่อค้าร้อน
คนคนชม คนชมเยอะ
เสื้อที่ถอดเสื้อนะก็คือแบบเสื้อเก่าๆนะแม่มาแล้วโอเคสวัสดีสื่อหน่อยนางรำมี
อ้าวแม่แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
เอฟ ซี นั่นน่ะ
<laughs> นางรำอ่ะ
มาทอดทอดไก่แล้วนะครับนะ
ใช่
นางรำมาแล้วนางรำ
มาแต่ มาแต่ไหนไม่รู้
ขนาดว่าไปอเมริกากลับมาเร็วจัง
<laughs> ไปอเมริกาเนาะ
<laughs>
น้ำอาบหรือยังไม่รู้น่ะ อาบน้ำหรือยัง
เอาแล้ว
อาบแต่น้ำหอม ให้แกอยู่หน้าบ้านไอ้หลังหน้าบ้านไม่ได้มันจะกดดันเหนื่อย อยู่หลังบ้าน คุณคุณอุ้งอิงนะเดี๋ยวหนึ่งเนาะใช่ไหมพี่โจครับ
ใช่ครับใช่
โอเค
กลาง
มีคนถามว่า มีใครไปบ้างสปปลาวน่าจะ พี่โจพี่น้องก๊อฟนี่แหละเนาะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไปทำรายการกัน
ทำรายการ
นิดๆหน่อยๆเนาะ ตะลอนตะลอนอะไรอย่างเงี้ย
ไปหาเบียร์ลาว
โอเบียเราไปหาเมียเรา
เมียลาว
อันนี้คุณสุนะคะเดี๋ยวผมหาทำให้ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ กุ้งสดๆหอยสดๆปูสดๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สั่งกันได้นะคะสวัสดีค่ะ
สิบหมายเลขสิบ
อ่าชื่ออะไรนะครับ โบดิ้งบอกยังยังยังเลยชื่ออะไรนะครับได้เลยโอเคพ่อค้าทำไว้รอนะมารับเอานะโอเค มันไม่มีคำว่าคิวไงพี่โจน้องก๊อฟ
ครับ
ที่เนี่ย แต่เขาเหมือนกับว่าเหมือนคิวที่สิบโอเค ต้องบอกว่าเดี๋ยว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 เรียกชื่อ ไม่รู้ว่าคิวเท่าไหร่เนาะ แต่ตอนนี้คิวคุณสุค่ะช้อนด้านหน้านะคะ ผักบุ้งนะวันนี้มีคนอยากกินผักบุ้งเอามาแล้วนะ บุ้งนานะคะพอมีผักบุ้งไม่กินทีนี้
ผักกันจอง ผักกันจองผักกันจอง
อยากกินกะหล่ำ พออยากกินไดโนเสาร์ได้เดี๋ยวไปหาที่ขอนแก่นให้ค่ะ <laughs> รูปปั้นขอนแก่นเนาะนะครับ
ภูเวียงภูเวียง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พ่อค้าจะไปเป็นวิทยากรเนาะนะครับ
จริงเหรอ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
โอ้
ซึ่งทักมานานมากตั้งแต่สมัยมีมีกระแสแบบ เนาะ ไป คณะอาจารย์เลยนะคือเป็นเกียรติมากๆเลยไม่คิดว่าตัวเองจะต้องไปแบบนั้น
อ่า
คือ business นั่นแหละบริหารธุรกิจเนาะคณะม
อืม
ขอนแก่นซึ่งแบบโอ้นะครับให้เกียรติมากเนาะนะครับเดี๋ยวพ่อค้าลงคิวนะ เอฟ ซี ทางนู้นก็ค่อยว่ากันนะนะครับไป มอบแรงบันดาลใจเนาะนะครับกับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ
อืม
น่าจะเห็นความพยายามมั้งพอก้าวผ่านดราม่าแล้วมั้ง
ครับ
คณะอาจารย์ด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยนะให้ไปเป็นวิทยากรว้าว
ก็
น้องสุเรียบร้อยนะโอเค หนูรออะไรเงินทอนไหม ออกได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ตำป่านี่ใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้วโอเค
ตำป่าตำหอยแครงเปล่า
เดี๋ยวหอยแครง
อ่า
นึกว่าคิวคุณกิฟต์โอเค
แกสั่งสองตำ
สลับชื่อสลับชื่อ อันนี้คิวคุณสู่สองตำเนาะนะครับ เจอกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะใครที่อยู่ขอนแก่นเนาะเดี๋ยวรอคิวนะนะครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนะครับที่เอ็นดูเนาะนะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะต้องไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นเกียรติมากๆเลย มอบแรงบันดาลใจแสดงว่าเห็นอะไรในตัวเราเนาะ
ครับ
นักสู้ชีวิตนี่แหละแรงบันดาลใจหลายๆอย่าง กว่าจะมาจุดนี้ได้อะไรประมาณนี้แหละ
ครับ
เป็นแรงบันดาลใจนะไม่ใช่คน
ใส่เสื้อกล้ามไปนั่งสัมภาษณ์ได้ไหมไม่ได้
อืม ใส่สูทใส่สูท
<laughs> ต่อคณบดีด้วยนะมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยมาร่วมในงานด้วย เป็นรายการน่ะ เป็นบล็อกเป็นอะไร อ่ะขอบคุณโอกาสดีๆค่ะไม่ว่ากันแต่ทางนู้นคือตำส้มตำก่อน ขอนแก่นก็จะได้ได้ไปอยู่นะ สัมภาษณ์เสร็จมาตำส้มตำต่อโอเคไหม
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องสาวนะคะ
ดูหอยแครงสดมาก
I am a student นะอุดรพิทยานุกูลเนาะนะครับราชินูนะนะครับ หอยแครงหอยแครงสดมากพี่โจ
ใช่สดมากดูดิ
น้องก๊อฟนี่
อืม
<laughs> สดมากๆเลือดซิบๆนี่แหละที่แท้ทรูหอยแครงที่แท้ทรูลวกสุกไม่ได้ก็ไม่ได้ อ่าจ่ายตังค์หรือยังน้องสุ โอเค <laughs> น้ำหนักมือยังไม่ได้พ่อค้าหยิบจับเนาะ น่ะลืมเลยของทะเลที่นี่มีมะเขือม่วงเอกลักษณ์ ลืมไปเลย หอยแครงเป็นของทะเลไหม
ทะเล
น้องก๊อฟ
ทะเลทะเล
ใช่ไหมใช่ไหม
ทะเล
ใช่
มันอยู่ในทะเลเลนเป็นขี้เลน
หอยนาหอยนาล่ะ
ทะเลเลน
หอยนา หอยนาทางบก
หอยสาวอุดรล่ะ
อ่าอันนั้น สองน้ำสองน้ำ
อยู่หนองน้ำโอเค
อยู่สองน้ำ
หนองน้ำ ไปเที่ยวมาหรือยังบาร์ฝรั่ง
ไม่ได้เคยได้ไปเลย
สัมพันธมิตรเนาะ
เขาไม่รับเขารับไม่รับคนไทย
ใช่ไหม
เออเขารับแต่ฝรั่ง
โอเครับแต่ฝรั่งไว้หน่อย สองมาตรฐาน